นี่ค่ะ มาริโอขี่มังกรค่ะ ว้าว งานกล่องงานใหม่ค่ะ มือหนึ่งอ่ะ ดูสิคะ ว้าว เป็นงานเก่านะคะ แต่มือหนึ่งค่ะ กล่องสวยงามค่ะทุกคน งานดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ แจ่มไปเลย
พอดีใบนี้มัน
แจ๋วอ่ะ
ใช่ใช่นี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 ่โคแมน
ใหม่มาก ดูสิคะ
ใหม่ในแพ็คเลย
ดูสิคะ ใหม่มากๆ แต่เป็นงานเก่า อยู่ในกล่องที่สมบูรณ์มากๆเลย เท่มากเลยขี่มังกรสวยงามค่ะ เป็นมาริโอนะคะ เยี่ยมจริงๆเลยค่ะทุกคน ดูสิคะ สุดยอดค่ะ นี่ค่ะ Nintendo ค่ะ
แท้แน่นอน
ของแท้ค่ะ การันตีเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูสิคะ หุ่นยนต์ค่ะ ว้าว หุ่นยนต์รุ่นเก่าๆนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยค่ะ อุ๊ย ตัวสีฟ้านี่น่ารักจังเลยอ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย
เท่าไหร่
สีฟ้า สวยอ่ะ ตัวนี้ก็สวย
เท่าไหร่
หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตัวนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อย สวยมากเลย ดูสิ จะมีใสๆข้างล่าง เป็นหุ่นยนต์รุ่นเก่า
นี่มีรถรถแปลงร่างได้เลย
นี่ค่ะ รถแปลงร่างค่ะ ราคาแปดร้อยบาทค่ะ แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ ว้าว เจ๋งอ่ะ
นี่ข้างบนมีไดโนเสาร์เลย
ว้าว หุ่นยนต์ไดโนเสาร์ตัวสีน้ำเงิน สวยมากเลย ว้าว เจ๋งอ่ะ
เครื่องบิน นกนก
นี่เครื่องบิน เครื่องบินนก โอ้ แจ๋วอ่ะ อย่างเท่เลย น่ารักอ่ะ
เออ
ว้าว ตัวสีเขียว
นก
เป็นรูปนก เป็นหุ่นยนต์นก เจ๋งมากอะ
นี่มีกล่องใหม่ด้วยนะ
อันนี้เซ็ต เซ็ตชุดครบ
ชุดใหญ่
เป็นชุดใหญ่ เป็นเซตใหญ่เลย หกพันสามร้อย ว้าว เป็นหุ่นยนต์รุ่นต่างๆ สวยๆ เท่ๆ คูลๆ อุ้ยนี่น่ารัก ดูดิ ดูดิ สวยมากอ่ะ โอ้อย่างเท่เลยอ่ะ ร้านนี้หุ่นยนต์ล้วนๆเลย แปลงร่างเสร็จเรียบร้อย สวยงาม นี่ค่ะ เป็นงานกล่องค่ะ กล่องใหม่เลยนะคะ แต่เป็นมือสอง แต่มีกล่องค่ะ
มือหนึ่ง
นี่ค่ะ เป็นสินค้ามือหนึ่งนะคะ ว้าว มีกล่องสวยงามเลยค่ะ ยังใหม่มาก มีบันไดการันตีเลยนะคะ ว้าว
สวย
เป็น figure หลายรูปแบบเลยอ่ะ
มือหนึ่ง
เป็นมือหนึ่งทั้งหมดเลย
ถ้ามือสองอยู่ข้างล่างไม่มีกล่อง
มือสองอยู่ข้างล่างไม่มีกล่อง แต่ที่มีกล่องนั้นเป็นมือหนึ่งทั้งหมดเลยค่ะ ว้าว นี่ค่ะ figure เขาห่อเป็นถุงๆนะคะ ขายราคาส่ง ว้าว เลือกได้เลยค่ะ มีหลายรูปแบบค่ะ เป็นงานชิ้นนะคะ
มีคู
มีผู้น่ารักจังเลยอ่ะ ว้าว แบ็คแมน
สามชิ้นร้อย นี่ดราก้อนบอลก็มี
นี่ค่ะ ดราก้อนบอลค่ะ ว้าว เป็นชุดดราก้อนบอลนะคะ อุ้ยสวยอ่ะ น่ารักอ่ะ โอ้ยยังเท่เลยมีดาบด้วย แจ๋วอ่ะ น้องคะนี่ตัวเท่าไหร่คะ อ๋อ ตัวละร้อย อะไรนะ
มาริโอ
นี่ค่ะมาริโอค่ะ ร้อยแปดสิบบาทเองค่ะทุกคน มีฐานพร้อมเลยนะคะ แต่เป็นมือสอง
เออ
ว้าว
ทีเตาหาไม่ได้
ว้าว นี่ตัวเท่าไหร่คะ
ตัวนั้นเจ็ดร้อยค่ะ
อ๋อ มาริโอขีด
มีกล่องไหม
ไม่มีค่ะ
อืม มาริโอขีดมังกร
ทีเตาดราก้อนบอลก็มี
อ๋อขี่เต่า
ดราก้อนบอลเริ่มสองร้อยห้าสิบค่ะ
ว้าว น่ารักจังเลยอ่ะ
ไม่มีครับบอกเขาฝากบอกเขาด้วยว่า พรุ่งนี้เข้าไปคุยกัน
ดราก้อนบอลตัวละสองร้อยห้าสิบ สวยอะ
หยิบมาดูเลย ปีเตอร์ ปีเตอร์ร่างสาม
ร่างสามเหรอ
เออร่างสาม
มีไหมที่บ้าน
ไม่มีอยากได้อยู่
เอาไหมล่ะ
เอาสักพัน
น้องคะนี่ตัวเท่าไหร่คะ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
ลดได้ไหมคะ ลดนิด
ได้สองสามค่ะ
ทวน
สอง สองร้อยได้ไหมครับ
ทวนได้ไหมคะ
ได้สองสามเลยค่ะ
สวยว่ะ หายากเนี่ยตัวเนี้ย
ลูกนั่งฝั่งนี้นะลูกเดี๋ยวพี่เขามาแล้วข้างหลังมันไม่มีที่นะ ร้านคนอื่นเขานะข้างหลังอ่ะ ค่ะ คู่นะคะ เออมันที่คนอื่นลูกไว้ไม่ได้หรอก
นี่มีโดเรมอนด้วยนะ
อืม โดเรมอนตัวเท่าไหร่คะ
เอ่อ ตัวนี้ใช่ไหมคะสามร้อยค่ะ
ค่ะ
หมุนตรงตาได้
อ๋อ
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 น่ารักดี
เปลี่ยนตาได้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไอ้นี่ก็น่ารัก
ตัวไหนน่ารัก
<laughs>
ข้างบนร้อยห้าสิบทุกตัวค่ะ
อ๋อ
แล้วแล้วมาริโอล่ะครับมาริโอ
มาริโอตัวละสามร้อยห้าสิบค่ะ
อืม
มีมาริโอ
ชุดมาริโอตัวละสามร้อยห้าสิบ
อะไรนะคะลูก
ว้าว นี่ก็สวย
อันนั้นวา วาริโอนั่น
อ่ะเออวาริโอ
ดับเบิลยู วาริโอ
เออ ตัวอะไร
นี่ไงโงกุลนี่ไง
อ๋อ ตัวใหญ่ ว้าว โงกุลตัวใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูสิคะ ตัวประมาณฟุตกว่าๆเลยค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะ
เป็นซอฟ
เป็นศอกเลยค่ะ ดูสิคะ ว้าว เป็นมือสองนะคะ แต่ใหญ่มาก
มีซุปเปอร์แมนด้วย
ว้าว ซุปเปอร์แมน มีเป็นกล่องเลย งาน ดี ซี
ซุปเปอร์แมนทำไมหน้าดำ
อืม มีสองหน้า อันนี้หน้าหล่อ
เอออันนี้หน้าดำ
อ่า หน้าหล่อกับหน้าดำ
แล้วรถเหล็กก็มี
อืม รถเหล็กก็สุดยอด งานก็เยอะมากเลยอะ งานก็
บาร์บี้บาร์บี้
ว้าว ตุ๊กตาบาร์บี้น่ารักจังเลย มีตั้งหลายอย่างเลย มีหลายแบบเลย น่ารักมากเลยค่ะ
ตาโตไหม
ว้าว ตาแบ๊วมากเลยค่ะ สวยสดใส สวยแบ๊วๆ
มีต่อยมวยด้วย หุ่นยนต์ต่อยมวย
<laughs> หุ่นยนต์ต่อยมวย น่ารักอ่ะ เจ๋งอ่ะ ว้าว ดูสิคะ เป็นงานต่างมนุษย์ต่างดาวก็เยอะ
อืมมาโพนี่
ว้าว ม้าโพมิ ม้าโพนี่ ดูสิคะ ว้าว สีฟ้า สีชมพู มีหมดเลย มีแบทแมน นี่หุ่นอะไรเต่า
เต่าเต่านินจา
เต่านินจา เป็นยางเหรอ
เออเป็นยาง
เต่านินจา
เป็นยาง
อ่า เป็นยาง
ร้อยห้าสิบบาท
สีส้มนั่นก็สวยนะ
กินสัตว์
อืม ซิมสัน
เออ
<laughs> ซิมสันเต็มเลย นี่ค่ะ วูล์ฟเวอรีนค่ะ ว้าว ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ตัวสองเกือบสองฟุตนะ โอ้ ดูท่ายืนอย่างเท่เลยค่ะ ว้าว
งานสวย
งานดีมากเลยอ่ะ สุดยอดอ่ะ ว้าว
ไหนลองเปิดดูดิ
นี่มันเป็นงานอะไร
กันดั้มเป็นหนังสือ
อ๋อ
มีไหมมีมาเรื่อย
ว้าว นี่ค่ะกันดั้มค่ะ ว้าว ดูสิคะนี่
เป็นฉากเลย
ใช่ Operation Gundam Operation
นี่ก็มีนะ
มีต้องหลายชุดนะ ว้าว
อุลตร้าแมน
อุลตร้าแมนท่าอย่างเท่เลย ว้าว ยืนเท่มากเลยค่ะ
ใส่ถุงเหมือนแบบโบราณแต่ก่อนเลยนะ
ว้าว อุลตร้าแมน นี่ค่ะมาริโอขับรถโฟกัสค่ะ อย่างเท่เลยนะคะ ดูสิคะ กล่องใหม่ ว้าว สุดติ่งเลยค่ะทุกคน งานใหม่มากเลยค่ะ งานหายากนะคะ กล่องใหม่มากๆ ครบ ว้าว
เท่าไหร่
สวยงาม เจ๋งอ่ะ สวยมากเลยค่ะ
นี่ดูบรรยากาศ
นี่ค่ะดูบรรยากาศที่คลองถมนะคะ คนก็จะเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน ว้าว ตอนนี้เขาก็เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้ว แล้วก็จัดร้าน กำลังวุ่นวายกันเลยค่ะ คนซื้อก็ซื้อ คนขายก็ขาย คนจัดร้านก็จัดร้านค่ะ นี่ค่ะ ไอ้มดแดงมีสามค่ะ ว้าว ท่ายังเท่เลยอ่ะ สวยมากเลย <laughs> ยังเท่เลย วี สาม โคตรเท่อะ ว้าว ว้าว สวยจริง
ว่าไงคะ
หกไม้ค่ะ
แยกน้ำจิ้มนะคะ
แยกค่ะ
กี่ไม้คะ กี่ไม้หมี
หกไม้แยก
หกไม้แยก
ของหนูสิบไม้ล่าเลยเหรอลูก
อ่า ของคุณหกไม้ค่ะ
อันนี้แยกไปคนละห้าไม้ อ่ะ แลกไปชุดละห้าไม้ของต้องป้าต้องให้หนูร้อยหนึ่งนะ ขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
นี่ค่ะผีมาริโอค่ะ ว้าว ว้าว นายน่ารักจังเลย สุดยอดน่ะ
ลิ้นยาว
ดูสิคะ ว้าว ลิ้นยาวเลย เยี่ยมเลย
มันเป็นโคมไฟนะ
นี่นะคะ เป็นผีมาริโอโคมไฟค่ะทุกคน ว้าว กล่องใหม่เอี่ยมเลยค่ะ เจ๋งอ่ะ ว้าวว้าวว้าว ซุปเปอร์มาริโอ นี่ค่ะวันพีซค่ะทั้งชุดเลยค่ะ ว้าว เจ๋งมากเลย สวยงาม อย่างไทยอะงานดีมากเลยอ่ะงานละเอียดเลย
นี่โซโลโซโล
สวยจริงๆ ว้าว โซโลถือดาบ
ดาบสามอันเลยอะ
ว้าว โซโลถือดาบสามอันเลย สามด้ามเลย ดูสิ หนึ่ง สอง สาม อย่างไทยเลยอ่ะ
หยิบหยิบขาดิหยิบ้ขาเออ
โอ ว้าว โซโลค่ะ โซโลถือดาบ ซื้อดาบสามแท่งมาสามเล่มเลย
หัวเขียวเลยอะ
หัวเขียวมาก เท่มาก ดูท่าเขาก่อน นี่ค่ะ เปะโกะค่ะ ดูสิคะ เปะโกะหกสิบปีค่ะ ชุดกระโปรงสวยเก๋ๆเท่ๆเลยค่ะ น่ารักจัง ว้าว อยู่ในกล่องใหม่เลยนะคะ งานเก่านะคะ แต่อยู่ในกล่องใหม่เอี่ยมเลยค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะทุกคน
หกสิบ anniversary หกสิบขวบ
นี่นะคะ เปะโกะหกสิบขวบค่ะ นี่ค่ะ ว้าว งานดีมากเลยค่ะ ของแท้ญี่ปุ่นนะคะ ว้าว ว้าว นี่ค่ะงานดิสนีย์ค่ะ ดูสิคะ สวยงามจังเลย
เป็นกล่องคุกกี้นี่
เป็น เป็นกล่องคุกกี้นะคะ ของดิสนีย์ค่ะ น่ารักจริงๆเลย น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
เป็นขวดน้ำ
สุดยอด สวยงาม นี่ค่ะคิตตี้อวกาศค่ะ น่ารักจังเลย ว้าวว้าวว้าวสวยเก๋เท่ระเบิด ดูสิคะ คิตตี้ เป็นคิตตี้ชุดอวกาศค่ะ
ใหม่ไหม
ใหม่งานใหม่ค่ะ สุดยอดค่ะ ตัวก็นิ่มนวล เก๋ไก่สไลเดอร์ กิ๊บเก๋ น่ารักน่ารัก ว้าว